ขอยอมรับตรงนี้เลยว่าจำคำเว้าเจ้าของบ่ได้พี่น้องค่ะ เพราะว่าเฮ็ดคลิปออกไปน่ะหลาย ยอมรับว่าหลายอีหลีแต่ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเพื่อนๆพี่ๆทุกท่าน ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ นี่ บอกเลยว่าเป็นหยังคือลงคลิปหลายแท้แม่นบ่คะพี่น้องคะเพราะว่าหยังเพราะว่าแต่ละคลิปที่เฮาลงไปนั่นก็คือรายได้ที่เฮาจะได้ถึงว่าจะได้บ่หลาย แต่เฮาก็มีความสุขค่ะเฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดอิหยังก็ตามแต่คันเฮามีความสุขเฮาหมั่นเฮ็ดหมั่นทำพี่น้องคะแล้วเฮาจะเฮ็ดได้ยั่งยืนนี่แม่สมศรี ไปฟังเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นบอกว่าเฮ็ดคลิปสั้นน่ะเฮ็ดแล้วปล่อยออกไปเลยพะนะพี่น้องคะอย่าไปหาเชื่อเด้อว่าเฮ็ดคลิปสั้นเฮ็ดคลิป short แล้วปล่อยออกไปสำหรับ บางคนปล่อยได้แต่สำหรับแม่สมศรีเจอกับตัวขนาดว่าปิดเป็นส่วนตัวไว้บางคลิปเฮาก็ยังติดเหลืองเด้ค่ะพี่น้องคะติดเหลือง เข้าไปแก้หัวข้อก็ยังบ่หายก็บ่ฮู้ว่าเกิดอิหยังขึ้น เพราะฉะนั้นแล้วเฮาอัปโหลดคลิปเฮ็ดตั้งเป็นอ่าส่วนตัวไว้ก่อนให้ทางระบบเขาตรวจก่อนให้ตัว S เฮาน่ะเป็นสีเขียวก่อนเฮาถึงจะปล่อยคลิปออกไปพี่น้องคะเฮ็ดแบบนี้ปลอดภัยที่สุด อย่าไปหาเชื่อว่าลงคลิป short น่ะถ่ายแล้วก็ลงไปเลยบ่แม่นเด้อพี่น้องคะบางคลิปติดเหลืองบางคลิปติดแดง ขนาดว่าบ่ได้ใส่เพลง แม่สมศรีบ่ได้ใส่เพลง เป็นคลิปธรรมชาติเป็นคลิปเว้าก็มีนี่ล่ะ ขนาดว่าใส่เป็นส่วนตัวก็ยังติดเหลืองนั่นล่ะ มื้อนี้อยากจะมาเป็นวิทยาทานมาในคลิปสั้นๆ พี่น้องคะแต่ว่าที่เจอโดยตัวเองนี่แหละ ถึงกล้าออกมาเว้าเจอโดยตัวเอง ทุกคลิปที่ลงไปที่อัปโหลด ลง เพื่อนๆต้องตั้งส่วนตัวไว้ก่อน ให้ทางระบบเขาตรวจก่อนว่าคลิปเฮาโอเคบ่มีเนื้อหาที่เหมาะสมด้วยเหมาะเนื้อหาที่เหมาะสมสำหรับการลงโฆษณาบ่นั่นล่ะ เป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคนตั้งไว้ส่วนโตก็บ่เสียหาย เพราะว่าให้ทางระบบเขา ให้เขาตรวจสอบ ตรวจสอบเสร็จ ตัว S เป็นสีเขียวเฮาถึงสบายใจเฮาถึงปล่อยคลิปลงไปได้ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ มาสั้นๆมาเป็นกำลังใจให้ซุผู้ซุคน ผู้ใดมีอหย่างดีๆก็อย่าเก็บไว้คนเดียวมาแชร์มาแชร์กัน เพราะเฮาเดินทางมาด้วยทางสายนี่พี่น้อง ชาว YouTube นี่เกาะกันเป็นกลุ่มเหนียวแน่น มีน้ำใจซึ่งกันและกันหนุนและดันซอยกันพี่น้องคะเพราะว่าถ้าบ่มีพี่น้องมาหนุนมาดันเฮาก็สิบ่มีโตโตเฮาเองที่มานั่งอยู่ในจุดนี้แม่นบ่คะแล้วบ้านของเฮาก็สิบ่ได้เติบโตก็สิบ่มีวันเติบโตคันเฮาบ่เกาะกลุ่มเกาะเป็นกลุ่มเป็นก้อน เดินไปนำกันค่ะ พี่น้องคะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ